โอ้ยฟ้าเหลี่ยมตาเด้บัดนี้ เหลี่ยมตาเด้ ประตูลงจักหน่อยก่อน เห็นไปเศร้าเหลี่ยมไป
ดีแล้ว
เศร้าหรอบ่
ดีแล้ว
มันเหลี่ยม
แม่นอยู่แสงเข้ามา
โอ้ยเขาคือเก่าแล้วพี่น้องซ่องนั่นก็ยามเถอะข่อยเมื่อยแล้วข่อยวิน
ไปอยู่
มากินข้าวเช้าเที่ยงพร้อมกันเลย ได้แกงอ่อมเป็ด มีของดีแหน่จักหน่อย คั่วลูกต่อ เขาเจ้าไปเอาอยู่ปลายนาเขาเจ้าเลยแบ่งมาให้กิน ทั้งต้นยาง มากินข้าวนำกันเด้อเสียบได้ส่ำนี้แล้วไหมสวัสดีค่ะเหลี่ยมเหลี่ยมเนี่ยมื้อนี้ ข้าวสวยๆ
สวัสดีครับ กินข้าวครับ
ถ้วยแก้วถ้วยเก่าล่ะ จำบ่บุนี่ เดี๋ยวกินก่อน วิน วินวินวิน มื้อวานก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังหลับกลางอากาศเลยมื้อวานนี่ ข้าวแลงก็บ่ได้กิน ตื่นขึ้นมาวินหลงขวงหลงขวงไปเฮ็ดเวียกแล้วก็ยังบ่แล้วบ่เซาวินอยู่ อ่อมซี่โครงเป็ดมันจ่อยหลาย ว่ามันต้มเปื่อยเลยเด้นี่บ่เปื่อยตัวน่ะ ได้แห้งแล้วมันยังแซ่บ โอ้ยวินพี่น้อง ย่านไปทั้งเขาอยู่มุมหนาวบ่บุนี่ <laughs> ผักบ่หลาย ผักมันเหลือๆในตู้แล้วก็เลยเก็บมาออม ใส่บักมะละ คือบ่กินเนี่ยมันกินง่ายเนี่ยมันบ่ได้แห้นนะ
อืม
ก็ว่ากูเฮ็ดมานัวเด้ล่ะ
ก็ดีแล้ว
มันก็มักแห้นคือกัน เห็นบ่ลูกตา ของดี บ่เคยได้กินจักเที่ยดอก เพราะว่าเอาบ่เป็นเด้ <laughs> แม่นเห็นอยู่ก็เอาบ่เป็น ย้าน เขาถือมาล่มแหง คนวูบวาบมันก็โทรศัพท์มันวูบวาบเลย มันคือเป็นวูบวาบวูบวาบ
มันก็เป็นจั่งซั้นมันบัดหมื่นบัดแจ้ง
แม่นอยู่บ่
คือบัดไฟอ่อนไฟแห้งซิ
เลี้ยงเป็ดก็บ่อ้วนพี่น้องเอ้ย ตายสิหมดแล้ว หมาก็กวนว่าซั่น เดี๋ยวลงไปนอนเว้นพู้นล่ะกินข้าวแล้วสิหยอดน้ำส้มโอ้ยย่างไหวบ่เนาะคือวินแท้เนาะ จ้างเขาก็บ่พอสิได้จ้าง เป็นวินๆสั่นๆวะ ว่าสิลมแดงบ่มีแล้ว
ขึ้นนำ อาการร่างกายเนาะ วินก็สิได้ใช้ยาวินจักหน่อย
สิได้คือเขาตัวเขาพาเป็นเด้
ซื้อยาวินมากินมันก็บรรเทาไปมันก็ บ่ได้วินเป็นประจำ
มันสิได้พักยก <laughs> แต่อยากหัวพี่น้องเอ้ย เขาเรื่องเขาก็สิได้เกี่ยว ไร่ละ800ฮะ ขึ้นแล้วบ่มีลงเลย
อืมมันก็สิขึ้นไปเรื่อยๆ
คุณโยมเปิดน้ำลงมาไหม
อืม มันก็ต้องเป็นแบบนั้นล่ะ
โอ้ อ้าวใส่ซ้อนอยู่ดีๆใส่มือหยิบเฉยเนาะ
มันตักบ่ขึ้น
เราบ่ขึ้นก็บ่กินตัวก็กิน หยิบใส่มือยังไปหยิบใส่ซ้อนอยู่นี่พี่น้อง <laughs> กินตอนเป็ดตอนไก่หั่นมันตักบ่ขึ้นอ่ะผักมันบ่มี ไม่กินหลายผักไว้ค่อยกินซะ ว่าจะสับข่ามาให้ปอกอ้อมใส่ซั่นก็ เมื่อย กินแนวมันบ่ได้แฮนนั่นน่ะ ไก่ไฟฟ้าก็บ่กินอยู่ ว่าไก่ไปซื้อตลาดลาว <laughs> ตลาดลาวไปบ่ฮอดจักเที่ย ต่อไปรถแฮ่งสิหลายแฮงสิไปบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย มันแซ่บเนาะสะพ่อเขาอั่นโอ้ มันแซ่บ
แกงใส่หน่อไม้ส้ม
ยังสิไปกินหน่อไม้ส้มอีกอยู่
ต่อ เอาต่อหลุม
ถ้ากินจังซี่มันบ่แซ่บบ่แกงใส่หน่อไม้ส้มบ่
ต่อหลุม เอาก็ได้คือกันมันเฮ็ดได้หลายแบบป่นก็ได้
เอาละกินเพียวๆละจะอยากหลายอย่างหลายบ่มีปัญญาสิเฮ็ด ตัวนี้ก็ควรสิได้กิน บางทีมาอยากกลนมาแก้วมาออมมาแอมไปอีกอยู่ มันได้แนวอยากแต่บ่เฮ็ดบ่มีปัญญา บางเทื่อเฮ็ดแล้วก็บ่มีปัญญากิน แล้วมานั่งกินข้าวอยู่นี่ยังว่าหมาอิหยังคอกเป็ดละมักปั่น ย่างขึ้นย่างลงเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ โอ้เบื่อ บ่ได้ใส่บักพริกหั่นบ่วะ พริกหน่วยบ่มี คำเป็นไง หมด อยากอยู่เลยพี่น้องโอ้ยเหลี่ยมตาเลย เหลี่ยมตาหน้าต่าง เพื่อมันสิติดคอ <laughs> โอ้ยยันเฮียอยู่เด้อเนี่ย กินข้าวหลายคำแล้วบ่เซาวินอยู่
ซื้อมาไว้แล้วยาแก้วินกินไป
บ่มักกินยานี่แหล้ว
ต้องกินไปมันก็บ่ได้กินประจำหรอก กินแต่ยามมันวินเท่านั้น
ฉีดเอาคือเขาบ่
บ่กินแค่กินซื่อๆก็หาย
สิแบบบำรุงคือเฮ็ดจังซี่นะ
โอ้ แม่นอยู่อีมิกว่าหมูมาเอาไข่หมูเต้าว่าไข่เดี๋ยวเศร้าใส่แว่นเอาเด้อว่าซั่นข้อยไปฉีดยาบำรุงว่าซั่น
เป็นหยังล่ะ เอาเรื่องตาเหรอ ฉีดน้ำเพื่อ
บำรุงร่างกายจัก เอ้ามันก็
เราฉีดอยู่น่ะก็มีแต่ยาด่วนครับนี่ล่ะหมอทหารเนาะ
เท่านั้นแหละ เดี๋ยวนี้เศร้าใส่แว่นแล้วครับ ไปฉีดตั้งแต่พัดไปฉีดยาบำรุงมานี่ว่า
เฮ็ดคักคักอยู่หั่นก็ได้
ซื้อไข่ไปให้ลูกกินลูกลงยามมื้อแลง
มาเฮ็ดงานไส เฮ็ดงานบ่
มันกรีดยางนำกันน่ะ
โอ้ยกรีดยางสวนใหม่บ่
นี่แม่นเหรอ มื้อนั้นก็ว่านก่อนก็มาเก็บอยู่นี่ทางโค้ง
บ่
มายัดยางอยู่หั่นบอกบอนเบิ่งอยู่
เออของพ่อใหญ่น้อยเขาเจ้าอยู่นำกัน แม่นอยู่ หางานให้ลูก ยางเรากรีดเองผู้เดียวยางเราก็ต้นนึง อยู่น้ำซุ่มนะ แล้วก็ไปรับจ้างเก็บยาง คันทางมันเข้าหันได้ก็สิเอาอยู่สวนบักเอหั่น เข้าบ่ได้ รถอีแต๊ก ไปยามเก็บนะเพราะว่าพญาซุนเราย่างบ่ได้เด้เราต้องขี่รถถอยรถขับเอา เมียเก็บหน้าถอยมาให้ ผัวยัดทั้งรถ เขาก็ดูดู เฮ็ดไปหยังก็เดียวดอก นั่นก็บ่พอจักเที่ย ปานเจ้าของเอาโลด ของเฮ็ดบ่ได้กันพอแต่ได้กินยังบ่พออยู่ เขามันหลายแฮงเนาะคือว่า ตุนแฮงเดียว สู้หลายแฮงบ่ได้เด้อพี่น้อง โอ้ยมีแต่ตอนเหนียวๆเขาว่าเขาต้มคักแล้วเด้ มันคือบ่เซาเหนียว
เอ้า ต้มให้เปื่อยคักปานนั้นเนื้อก๋วยเตี๋ยวพุ่นบ่
แห่นกระดูกแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บ คืออย่างไว้บ่น้อมื้อแลงนะ คือวิ่งเถอะนะ ของแพง <laughs> วิ่งเด้พี่น้องเอ้ยเขาอยู่กับวิ่ง คุณ ลูกตัว อยู่สวนเจ้าของล่ะแต่ว่าของเอาบ่เป็น แต่มันแตนต่อซื่อๆก็ยังเก็บ <laughs> ตัวจืดต่อต่อโอ้ย
เนาะขี่ควาย ต่อไปตองกรุง ว่ามันคนเอาค้อนตีหัวครับ โป๊กบัดเดียวควายก็แล่นเต้นไปเพราะควายเพราะมันตอดควายนำนะ นั่งต่อมันไปเฮ็ดใส่ใบตองกรุงแล้วก็ ขี่ควายกินหญ้านำโคกไปนั่นน่ะ ตกควายล่ะ เดี๋ยว เห็นแม่มันบินบึงๆอยู่ใบตองกรุงเด้อมันก็ไปหาเอาไม้มามัดต่อกัน ซั่วใบตองกรุงลงซะแล้วก็เอาขี้มันทาหัวขี้ลูกมัน ขี้ลูกตัวนอน ก็บรรเทาได้เด้อล่ะ บรรเทาปวดได้ ผู้ใหญ่น่ะบอกว่าเอาขี้มันทาหัวมึงอยากเศร้าไว้เหรอ ขี้ลูกมันน่ะมาทาโลด ทาหัว3-4ตัวหม่องมันตอดหัวมันน่ะ เศร้าเนาะ
แสดงว่า มันตัวอันนี่หลายมันเริ่มสิแก่แล้วห้างมันเริ่มสิใหญ่ห้างเลย
อืม
วันมีตัวดำแม่นี่กำลังจะมีปีก
ตัวแก
กำลังสิออกแม่แล้ว แต่ว่าให้บ่ทันออกจากฟักนะ
ตัวแกนเอาไว้โดนบ่ได้ เอามาใหม่ๆก็ย่านมันกัดออกก็ฟ้าวเอาไปนึ่งไว้ นึ่งแล้วมันสิ สลบมันสิบ่ กัดออกแต่มันกัดออกเอาไว้ไปเปิดถุงออกมา
พวกนี้บ่ทันได้ออกจากอันห้างเด้นี่อยู่ในห้างอยู่
เออกันนั่นยังอยู่ในดังอยู่
ในฝักอยู่
ในดังอยู่
คันแก้หมดสุดนี่ออกนี่มันก็สิย้ายห้างแล้วหั่นเคยเป็นห้างเปล่าหรอ มันเปล่าไปเอาก่อน บ่ให้ไปแพร่พันธุ์แม่มันกองเอเล่อยู่ไฟล้นนะ ใส่น้ำมันเบนซินซุปเตผ้าล้นเอา พูน ไปป่ายพูน ง่ายอย่างฮัก ใส่ไม้บักเง่า ซอยให้ผ่าขึ้น ล้น โอ้ยวินเด้พี่น้องเอ้ย ตลอดบ่เนี่ย กินอยู่กับวินไป รวดเดียวเนี่ยมื้อเช้านี่ ตีห้าครึ่งตีห้าครึ่งกักเลย
ที่ส่วนสิวินอยู่
ไม่รู้เรื่องเลย
บ่ซื้อยาแก้วินมาไว้
โอ้ยบ่คิดว่าสิวิน
นั่นล่ะก็เป็นวินมาแต่โดนแล้ว
บ่ได้กินหลายดอกนอนตื่นขึ้นมีคนไปจาดมันสั่น มันหน้ามืดน่ะนะ บ่ควรสิไปจาดกันเด้เว้าอยู่ลุกปุกปักมา สิลุกปวดผาคือเก่าบ่ได้เด้ โอ้ยหาน้ำกินก่อน สองคำ จำให้แม่น เกิดอีกชาติมันก็สิได้กินบ่ลูกต่อนี่ อันนั้นหมด ของ ต่อไปมันก็สิเป็นอัน ต่อเลี้ยง คือเผิ่ง มันก็มีลูกว่าแม่นบ่
อืม คือกันหมด
ออกไปจากข่อยบ่เห็นมันสิติดเด้อหั่น เผิ่งโคนน่ะ
หมดแล้ว บ่อยากอยู่บ่อยู่เด้
ง่ายหม่องมันเนาะ
ของธรรมชาติ
ปีนี้บ่ได้เห็นมีมาอยู่ เป็นน้ำดังไฟหรือควันหรือเปล่าก็บ่รู้ เลยเป็นนำเขาล่าหลายก็หมด กระรอกก็ยังกินคุมื้อคุมื้อพี่น้อง <laughs> คนเด้อ โอ้ยเหลืออยู่คำ
ยามเขาไปเอาเขาก็ว่าบ่ให้มันตายดอกให้มันสลบซื่อๆ
โอ้ยกล่องเอเล่ไปเบิ่งอยู่น่ะ
ก็นั่นแหละ
กินน้ำก่อนพี่น้องกินกับผู้เฒ่าเด้อ ขึ้นบ่ได้ทายโอ้ยสบาย รับบ่รู้เรื่อง อาการบ่ดีเลย เอ้ยมีบักหุ่งสุกนำเด้นี่มีมีดบ่ ในมันไว้นี่เด้อ จะกินของหวาน
ถุงในก็เจ้าของเอาออกไปห้อยนั่นเว้ยเอามาใส่นำกันเลย
หอยแล้วมันเกะกะเอาหอยละ
เอามาใส่นำกันไว้ บาดเราก็ใส่ถุงหล่นมันยังบ่ได้เก็บอีก
เอากินเลย แซ่บพี่น้อง <laughs> กินเหรียญ
เอาได้ยิ้มพอดีหรอ
ยิ้มนะมันเต็มมือ
เอาไว้ครับรุ่น
แฮนกระดูกไปตัว
เศร้าแล้วกินแต่พ่อ ท้องรับได้ สวัสดีครับ
ท้องรับได้วันเขาหมดกล้อง
เอา ท้องรับได้กันเอาเกินท้องมันก็พามท้องแตกนะ เคยฟังหมอลำบุญพระเวทอยู่เลย
ท้องรับได้
เพิ่นแห่ผ้าพระเวทไปกับเบิ่งแล้ว พามท้องแตกเนาะพามได้กินของเลี้ยงฉลองเนาะ
ของหวานพี่น้อง โอ้ยเฮ็ดให้แน่เอาในมันออก
เอากันยังว่าไปเอาถุงมา
เอาใส่จานนี้ท้อง ใส่ลงในอันจานก็ได้ทั้งนั้นนี่อันนี้ก็ได้
เดี๋ยว
นะทำนี่แหละพี่น้อง ขอบคุณค่ะ <laughs> ตึงกินตึงวิน